ก็ดีธงจระเข้ก็ดีธงตะขาบธงเต่าก็ขอให้เจ้านั้นมีร่างกายแข็งแรงทำอะไรก็ให้สมความปรารถนานี่คือคำหนึ่งนะที่เรายึดถือมาตั้งแต่สมัยพระพุทธกาล นะครับ
แสงทองเนี่ยได้ประกาศไปแล้วนะครับ ตอนนี้นำเงินมาเพิ่มอีกจำนวน 10,000 บาทนะครับ ก็อนุโมทนาสาธุกับตระกูลแสงทองด้วยนะครับ แล้วก็ ครอบครัวของพ่อหยุดนะครับ แม่ลำพูนแก้วแจ้ง นะฮะนำมา
เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาวัดสแกซึง ตำบลเกาะโพ อำเภอปากพลี จังหวัดนครนายก ได้จัดงานบุญกฐินสามัคคี ได้มีผู้มีจิตศรัทธาบริจาคโรงทาน ซึ่งเป็นลูกหลานชาวบ้านสแกซึง ได้นำอาหารมาเลี้ยงฟรีให้กับพุทธศาสนิกชนผู้ใจบุญที่มาทำบุญในงานกฐินครั้งนี้ บรรยากาศมีแต่ความสุข อิ่มบุญอิ่มใจในบารมีหลวงพ่อหกวัดสแกซึง หลังจากจบสิ้นงานในปีนี้มีเงินยอดรวมกฐินสามัคคีสร้างโบสถ์ได้ 1,500,000 บาทถ้วน ขออนุโมทนาบุญสาธุกับผู้มีจิตศรัทธาในหนังสือพิมพ์พลังประชารัฐรายงาน
เอาไว้ไทยให้นางนะครับเอาไว้ไทยให้นางผมยางครับผมยางไปรับผิดชอบเลยนะครับ ช่วยกรุณาเอามาให้ผมด้วยก็ได้นะครับอยู่ตรงไหนนะครับเดินมาก็ได้ อยู่นะ สำหรับ น้ำส้มนะครับสำหรับน้ำส้ม เป็นทางประธานทอดกฐินในปีนี้นะครับได้นำน้ำส้มอร่อยมากเลยนะครับอร่อยมากนะครับ มาจากชลบุรีครับ น้ำส้มร่มเย็นนะครับน้ำส้มร่มเย็นนะมาตรงนี้เลยนะครับมาตรงนี้เลยเยอะแยะมากมายไม่มีหมดนะครับ ครับ ประชาสัมพันธ์สำหรับโรงทานนะครับประชาสัมพันธ์สำหรับโรงทานเนื่องจากว่า ทางคณะกรรม ไม่เสร็จรอพิธีเสร็จก่อน ทอดกฐินเสร็จก่อนนะครับเขาก็จะมาทานอาหารนะครับถ้าเก็บไว้ได้ก็เก็บไว้ให้หน่อยนะครับเก็บไว้ได้ก็เก็บไว้ให้หน่อยนะครับ อย่าเพิ่งใส่ถุงนะครับเพราะว่า ผู้ใจบุญยังไม่ได้ทานหมดทุกคนนะครับนะเขามาทำพิธีเสร็จ ถุงดำมาแล้วครับถุงดำมาแล้วยกมือ ของ โรง สมบัติ นะครับนะเมื่อกี้ว่า ทำเมื่อกี้ว่าอะไรไม่ว่าผมไม่เลย นะครับก็ปีหน้ามาอีกนะครับปีหน้ามาอีกนะครับอนุโมทนาสาธุนะครับ ถุงดำมาแล้วนะครับถุงดำมาแล้วนะครับ แดงนะครับดูเต็ม ถ้าเต็มนะครับถ้าเต็มเราก็ใส่ถุงนะครับมัดไว้แล้วก็ใส่ถุง นะเนื่องจากว่าปีนี้คาดว่า จะได้เงินที่จาก1 ล้านนะครับ คาดว่าอย่างนั้นนะครับ ขึ้นมาเป็น80 โลนะครับขึ้นมาเป็น80 โลแล้วนะครับอนุโมทนาสาธุปีหน้า